ไม่ซุงกูก็หาเนาะมาในก็ข้ามีของจะมารีวิว จะมารีวิวไมโครโฟนไมค์ไลฟ์สด ข้างในมันจะเป็นจังหือวันนั้นเอามาตัวนะครับลักษณะมันกล่องเป็นจังนะฮะ นะครับเนาะ ซื้อสั่งมาในลาซาด้าราคาหลักร้อยนะครับเนาะ ถ้าผมได้ยำสั่งได้ยำซื้อสิปอกนะแต่มาเกกันด้วยนะครับเนาะ เห็นด้วยครับนะผมเจมเป็นเท่านั้นหนึ่งอันฮะแล้วก็มาแท็บ เดี๋ยวได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายคลิปในมือถือก็ได้นะครับเนาะ ครับผมปกคมออกนะไปกำในคณะ เมื่อได้ก็อากาศเย็นดีอีกหนึ่งนะครับเนาะฝนตกนะครับนะเพราะว่า เมื่อฝนก็ตกมาหลายวันแล้วนะ มันได้ก็ ในคณะข้างในมันก็จะเป็นจังไหนฮะ เนี่ยไมโครโฟนมันบ่ใหญ่แล้วนะ สอง เอ็ม ไมโครโฟนไมโครโฟน ไมโครโฟนชื่อมันก็มีหลายเมลนะครับ เขาห้องห้องงานได้ก็คือเป็นไมค์ไลฟ์สดนะฮะนะ ที่เขาเนี่ยแบบเสียบโทรศัพท์ไลฟ์สดอันนี้คือแบบเสียบเอานะครับเนาะ แบบเสียบเอานะครับนะ ฉีกออกมาด้วยนะฮะ ซื้อมาจำด้วยนะครับเนาะเขาก็พยายามใจปอกในขนาดนะ การเขาใจมันเข้มดีนี่เขาเขาก็มาใจจำด้วยเหมือนเขาเหมือนแต่ก็เขาเนี่ยนะ แน่ <laughs> ในขณะนี้มันก็มันมีหางนักหนาครับเนาะ ในของตั้งใดก็เป็นจังไหนฮะ เขาเข้ามาจำด้วยกันเลยครับเนาะ ว่าต้องได้ยินหน้าไหนครับนะ ยาวอยู่นะครับเนาะ เนี่ยเปลี่ยนที่ให้ไหนให้ครับนะ นี่ภายในก่อนรัดได้ไหมครับ
กินไปเอาเสียหอไปเปิดแล้ว
จะจำด้วยจะไหนกันนะครับเนาะ นี่ก็จะต้องเทควิดีโอ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมครับฮัลโหล ไม่ส่งค่ะฮัลโหลฮัลโหล ต้องถอดออกคนนึงครับเนาะ ก็ มันได้ยินออกเลยครับแต่มันโคตรหลังนะครับเนาะ ฟังได้ยินครับ แต่ก็มันปวดหลังนะครับเนาะ นี่เราคัดไทยไปสองกล้องอยู่นะครับเนาะ กล้องหนึ่งจะเป็นจังไหนฮะนะ นะครับเนาะ นี่ก็สำหรับข้อมือมัน พอใครใจจำเลยมันก็โอเคอยู่นี่ครับเนาะพอมันก็มันเป็นแบบธรรมดาแล้วก็เสียบสายนั่นน่ะนะนี่คือก็เพราะว่าชอบด้วยคลิปวิดีโอเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะนั่นใครก็จะรีวิวอะไรก็ได้ก่อนนะครับเนาะเข้ามาจำด้วยทำด้วยช่างเนาะ
นี่ก็สำหรับข้อมือมัน
ได้ยินเหรอครับเนาะที่ขนาดเมื่อกี้นั่นนะนี่ครับที่ข้าเสียบสายได้ยินเสียบสาย
พอแค่ใจจำเลยมันก็โอเคอยู่นี่ครับเนาะก็มันก็มันเป็นแบบธรรมดาแล้วก็เสียบสายนั่นน่ะนะ
ลัดเมื่อกี้นั่นได้ยินนะครับเนาะ ก็ได้ยินเหรอนะครับเนาะก็โจบอมีกันได้ก่อนนะครับเนาะก็ไม่สูงก็ก็ครับคลิปวิดีโอก็ยาวเกินไปครับเนาะเลยมีเจ็ดนาทีนะครับนะ